สวัสดีครับ ผมดร.นายอาจารย์ภาณุวัฒน์ ชุมแก้ว เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหว วันนี้ผมและผู้ช่วยสาวสวยของผมจะมาสาธิตวิธีการเอาตัวรอดเมื่อเกิดแผ่นดินไหว ก่อนเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว คุมสติ วางแผนการอพยพ และนัดหมายจุดนัดพบกับครอบครัว หาอุปกรณ์เอาตัวรอด 4 ศึกษาวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ติดตามข่าวสาร เมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว มีสติให้เยอะๆ และหาที่กำบังในอาคารที่แข็งแรงและมั่นคง หลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว เช็คหาคนรอบตัวว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ใส่รองเท้าหุ้มส้นกันเบื้องบาดตีน อย่าแพร่ข่าวลือ